ต่อให้มีทุกสิ่ง และทุกอย่างมันก็ยังไม่พอสำหรับความรักที่มี ความจริงมันช้ำใจ อยู่ข้างใน ไม่สามารถที่จะรับรู้ อะไรสักสิ่ง
อ่า
มันคืออะไรความรัก
ฉันมีทุกอย่างแต่กลับไม่มีความรักเหมือนกับคนอื่นบ้างฉันพฤติกรรมดูประหลาดฉันมีสองคนอยู่ในหนึ่งร่างและก็ทำความเข้าใจว่าวัตถุที่เราเห็นไม่ได้มีเพียงหนึ่งด้านฉันไม่เคยแคร์สายตาของคนอื่นมากและฉันก็เป็นคนที่มันรู้สึกยากและความรักเป็นยังไงฉันก็อยากรู้สึกบ้างนี่มันก็นานฉันไม่ได้สัมผัสกับความรัก ใช่ฉันดูดีแต่สุดท้ายก็ระเบิดฉันเหมือนกับประทัดฉันเคยอัตคัดฉันเคยดูอัปลักษณ์แต่ว่าสุดท้ายฉันก็ผ่านมันมาได้ใช้เวลาเพียงไม่นานหลังจากวันนั้นวันที่ฉันเสียใครคนหนึ่งไปจนมันกลายเป็นความน้ำพึงใจฉันเลยไม่กล้าจะไปดึงใครกลัวว่าเส้นความสัมพันธ์มันจะตึงไปฉันไม่เอาไหนเป็นคนลืมไว้พาราสองเม็ดที่ฉันกลืนไปเพื่อไอ้คืนนี้ฉันได้นอนหลับฝันดีและก็เรื่องที่คิดมากจะได้ลืมไปเหนื่อยมันก็เหนื่อยแต่ว่าฉันก็ต้องทนอยู่ตัวคนเดียวเลยไม่แปลกที่ต้องจมฉันไร้ความหมายเหมือนอากาศเหมือนช่องลมปัญหาร้อยแปดประการแต่ว่าฉันก็ต้องชนฉันใช้ชีวิตแต่ละวันเหมือนกังหันรวมถึงเรื่องในอดีตที่ตอนนี้มันยังฝังฉันพยายามบอกตัวเองว่าวันหลังต้องเข้มแข็งมากกว่านี้ใช้ความคิดเรารังสรรค์ซะ
ต่อให้มีทุกสิ่ง
ยี่
และทุกอย่างมันก็ยังไม่พอสำหรับความรักที่มี ความจริงมันช้ำใจ อยู่ข้างใน ไม่สามารถที่จะรับรู้ อะไรสักสิ่ง
อ่า
มันคืออะไรความรัก
ฉันแค่อยากจะเจอใครสักคนอยากรู้ว่าคนนั้นใครคนที่จะทำให้หัวใจฉันดนที่เขาสามารถที่จะทนฉันไปแต่ว่าตอนนี้คือหัวใจฉันปลงบางทีเธออาจจะอยู่บนนั้นไงความรู้สึกหมุนอยู่ด้านในน้ำวนปล่อยให้มันลงค่อยๆจมน้ำตาย ยี่